สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอนะครับ นี่ครับไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนะครับ สายพันธุ์ AF นะครับ เพื่อที่จะนำมาเพาะเลี้ยงนะครับ เพาะเลี้ยงเพื่อเอามูลนะครับ มาใส่ต้นไม้นะครับ นี่ครับ เพื่อนำมูลของไส้เดือนมาใส่ต้นไม้นะครับ และส่วนหนึ่งก็จะนำไปเป็น เหยื่อสำหรับตกปลานะครับ อันนี้นะครับผมสั่งซื้อมา จากเพื่อนที่เพาะเลี้ยงนะครับ1 กิโลนะครับในจำนวนเงิน400-500 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะนำมาเพาะต่อนะครับ ครับ วิธีการก็คือนะครับ นำมูลไส้เดือนนะครับมา หมัก ทิ้งไว้นะครับ เป็นเวลา2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพื่อให้มูล วัวนะครับ ย่อยสลายนิดนึงก่อนนะครับ ถ้าเราใส่เป็น แบบแห้งลงไปให้ไส้เดือนเลยไส้เดือนจะตายนะครับเพราะมันมีความเค็มนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ นำ มูลวัวนะครับมาผสม กับดินนิดหน่อยนะครับ เราก็นำไส้เดือนครับที่เราสั่งซื้อมา ใส่ลงไปในนี้เลยครับ ใส่ลงไปในกระบะของเรานะครับก็จะเป็น กระมังนะครับขนาดใหญ่นะครับ ผมมีอยู่2 กระมังนะครับ นี้นะครับผมจะเอาไส้เดือนนะครับใส่ลงไปนะครับ แบ่งกันนะครับครึ่งๆนะครับ วางเลยครับ นี่นะครับ มีบางส่วนนะครับ แล้วก็ปิด ดินไว้นะครับ แล้วก็ อีกกระมังหนึ่งครับผมก็ ดินตัวนี้นะครับครั้งก่อนเคยสั่งซื้อ ไส้เดือนมานะครับเพื่อเป็นเหยื่อตกปลานะครับ ตอนนี้ก็ไส้เดือนมันก็จะมีแค่บางส่วนครับ บางตัวที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ ผมก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ นำ เพาะเลี้ยงเพื่อนำมูลของไส้เดือนมาใส่ ต้นไม้ด้วยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผลผลิตนะครับที่ใส่มูลไส้เดือนลงไปนะครับ นี่ต้นมะเดื่อฟิกนะครับ ดูสังเกตดู อันนี้เป็น มะเดื่อฟิกที่เพาะจาก กิ่งตอนนะครับ ก็จะเจริญงอกงามดีนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือผมจะใช้ดินจาก การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยครับใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ ยังไม่หมดนะครับ เยอะมากเลยนะครับสั่งเพื่อนมานะครับเพื่อนเพาะเลี้ยงครับ ทีนี้ ไว้สำหรับเป็นเหยื่อตกปลาด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็น เลี้ยงไว้ในนี้ครับ เพื่อเป็น ทำปุ๋ยนะครับสำหรับบำรุงต้นไม้นะครับ นี่ครับ ดินก็จะชื้นๆนิดนึงนะครับเพื่อให้ไส้เดือนได้ชอนชัยนะครับ หากินนะครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นผัก พืชผักสวนครัวนะครับที่ผมทำ ปลูกไว้ครับ ผมจะนำ มูลไส้เดือนนะครับใส่ลงไปนะครับ มีตัวด้วยนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ บำรุงต้นไม้นะครับ เป็นกะเพรานะครับแล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น คะน้านะครับ เกตว่าไม่มีตัวอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะคัดออกนะครับ เอาแต่มูลก็พอนะครับ ใช้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้นะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ ก็เหลืออยู่ข้างในนี้ก็ปล่อยเขาบำรุงดินตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวยังไงครับ นะครับ คือประโยชน์นะครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะครับเดื่อฝรั่งนะครับหรือว่าฟิกนะครับ ผมจะใส่มูลไส้เดือนไปนะครับ ใส่ตัวลงไปด้วยนะครับ ใส่ตัวไส้เดือนลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขาได้ ขยายพันธุ์ไว้ในนี้นะครับ ครั้งก่อนนะครับ เคยมีไส้เดือนเยอะมากนะครับผม ขุดไปทำเหยื่อตกปลานะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องหามาเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปในนี้นะครับ นะครับ ใส่กันอย่างนี้เลยนะครับ ไส้เดือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูสวนนะครับ นะครับ ครับ ก็มาต่อกันนะครับที่อันนี้เป็นระเบียงหลังบ้านนะครับ ผมจะปลูกต้น มีต้นถั่วไว้นะครับแล้วก็มี กะเพรานะครับ ครับก็ปลูกไว้ในกระถางนะครับ ครับก็มี ต้นพริกนิดนึงนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับมี คะน้าด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีผักชีนะครับ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา มูลไส้เดือนเนี่ยนะครับมาบำรุงนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ไม่ถึงนะครับมือไม่ถึงนะครับ ครับ อันนี้คือประโยชน์จริงๆเลยนะครับของไส้เดือนนะครับก็คือมูลนะครับ ตัวนี้เราจะใส่ไว้ให้เขาขยายพันธุ์ ในกระถางเลยนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าจะได้ ทำปุ๋ยให้เรานะครับ ตอนนี้ก็ใส่ มูลไส้เดือนเสร็จแล้วนะครับลงในกระถาง เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยังเหลือนะครับเดี๋ยวผมจะเทใส่ในที่เราเพาะเลี้ยง กระมังที่เราเพาะเลี้ยงนะครับ ก็ทีนี้แหละครับก็คือ ประโยชน์ของมูลไส้เดือนนะครับที่ผมบอก ก็จะมีตัวของไส้เดือนด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจากเพื่อนมานะครับ นี่ครับ สายพันธุ์ AF นะครับ จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ บำรุงต้นไม้นะครับ โอเคครับก็ลากันไปด้วย เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะปลูกพืชผักไว้กินเองนะครับ ก็ ลอง ไปซื้อมูลไส้เดือนก็ได้ครับถ้าใครที่มีกลัวนะครับ ไม่กล้าจับนะครับ หรือว่าถ้าจะซื้อมาเป็นตัว เหมือนของผมที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ได้นะครับเอามาเพาะ แล้วก็ให้เขาโตในกระถางนะครับจะได้บำรุงดินให้เรานะครับ เรียกว่าซื้อปุ๋ย ตลอดชีพนะครับ ตลอดอายุไขไส้เดือนนะครับ เราก็คอยบำรุงหา มูลวัวนะครับมาแช่น้ำแล้วก็เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้เขาได้กินนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับของการปลูกผักนะครับ พืชผักให้ สวยงามนะครับ ให้โตสวยงามครับ ด้วยมูลไส้เดือนครับ ลาไปเท่านี้แล้วครับ